สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ตลาดต้นมะเกลือ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาเดินชม บรรยากาศของตลาดต้นมะเกลือนะครับ เป็นตลาดสด ที่ขายปลานะครับ ซึ่งมีปลาเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่โอ้
เอากินน้ำกัน
ปลาแบบบ้านๆนะครับพี่น้องครับ เขาเอิ้นปลาหยังไหมค่ะเนี่ย ปลาขาวนะครับพี่น้องนี่ปลาซิวแก้วป่ะครับเนี่ย นะครับปลาหมออุ้ยมีแต่งามๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับทางนี้งามๆเลยครับอ่ะ เดี๋ยวไปชมทั้งผุ่นกันต่อครับพี่น้องครับ ปลาคืองามใช่ไหมค่ะ ปลาเสื่อมนะครับพี่น้องตัวนี้ ปลาเนื้ออ่อนตัวนี้ ปลาเนื้ออ่อนแล้วก็ปลาเสื่อมโอ้งามๆเลยนะครับแล้วก็ปลานาง โอ้แม่ไข่ตัวนี้ ปลาหยังแม่ค้าตะเพียนบ่ ตะเพียนไข่นะครับพี่น้องครับ ตะเพียนไข่นะครับตัวนี้ปลาหยังกันเนี่ย ตัวนี้ปลาบึกบ่ โอ้มีพ่วงไข่พร้อม ปลาบึกบ่ครับเนี่ยบ่แม่นปลาสวายบ่ เขาเอิ้นปลาบึกบ่ครับเนี่ยขายจังใดเนี่ย อ๋อขายเป็นกิโลบ่ ตัวนี้สะคันสมมุติว่า3ชิ้นเนี่ยได้บ่โลหนึง
โลกว่าอยู่แต่ก็ลดให้150
บ่ <laughs> โลกว่า150แล้วว่ะเอาสิลองเอาไป ต้มมันก่อนนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว เอาแม่ค้าผมสิลองเอาไปต้มมัน สับให้ผมเป็นชิ้นน้อยๆได้บ่เอาไปแบบว่าเอาไปล้างลงหม้อเลยจังซี่นะต้มเลยเด้อ เอาเดี๋ยวมันคือกันบ่
กันจานนี้เนาะ
ตัวนี้มันอีหยังมันเนี่ย
อันนี้เป็นมันกำลังสิแบบจอไข่
บ่ เอาตัวนี้ดีกว่าครับตัวนี้เอ็ดเป็นชิ้นพอดีคำที่เขาไปต้มได้ไหมค่ะเด้อ อ่ะแล้วครับพี่น้องครับมาซื้อปลานะครับพี่น้องครับ โอ้ปลางามแห้งครับพี่น้องครับเบิ่ง อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งทั้งอื่นกันต่อเด้อครับพี่น้องครับว่าเป็นยังไง ตลาดทั้งพุ่นนะครับพี่น้องครับ ตลาดนี่นาย่างนาชมนาเดินนะครับพี่น้องครับ เบิ่งกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาทุกท่านย่างชม ตลาดนะครับพี่น้องครับตลาดต้นมะเกลือ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เป็นตลาดสดที่ขายพวกผักสดๆแล้วก็ปลาสดๆนะครับพี่น้องครับ ตลาดศรีสะเกษบ้านเฮานั่นเองนะครับพี่น้องครับ โอ้น่าสนใจครับตลาดนี้ครับพี่น้องครับ ย่างชมตลาดกันครับ
ตัวละ100กับเอง
เอาละครับพี่น้องครับพาทุกท่านย่างชมตลาดเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ นี่คือตลาดต้นมะเกลืออำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ